สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับลี่แล้วก็ Ngamcheewa Channel นะคะ ในวันนี้เราก็จะมาทำเมนูเจค่ะ แต่ว่าเป็นสูตรที่ต้นทุนไม่แพงนะคะ สามารถขายร้านทั่วไปได้โดยนมถั่วเหลืองที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะสีเหลืองไวตามิลที่เขียนว่าสูตรเจนะคะ มีคำว่าวีแกนอยู่นะคะ ส่วนอันนี้ก็ดีน่าค่ะ เป็นสูตรกาบ้าจมูกข้าวญี่ปุ่นนะคะ ก็ทำไมถึงใช้2อย่างเดี๋ยวจะอธิบายก่อน คือจริงๆตัวนี้มันถูกที่สุด คือเราไม่ได้มีการคิดอะไรซับซ้อนเลยนะคะ เราคิดจากอันไหนก็ได้ที่มันต้นทุนน้อยที่สุดแล้วเป็นนมถั่วเหลืองค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะตอบโจทย์นะคะ ใช้สำหรับชาเย็นเนี่ยก็ดีอร่อย โกโก้ กาแฟเมนูทั่วไปก็ได้ แต่อันนี้จะพิเศษตรงที่ว่าถ้ามาทำคู่กับชาเขียวอะค่ะ จะอร่อยมากด้วยความที่มันเป็นแบบจมูกข้าวญี่ปุ่นมั้งคะ พอผสมกับชาเขียวปุ๊บอะรสชาติมันจะแบบลื่นแล้วก็ smooth คือรสชาติมันจะดีกว่าใช้อันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยเนี่ยก็ลองไปทำดูทั้งสองแบบก็ได้จะได้รู้ว่ามันต่างกันยังไงนะคะ แต่ถ้าจะเอาอันนี้ไปทำชาเย็นก็ไม่ค่อยเหมาะนะคะ เพราะว่าอันนี้มันจะออกไปในทางแบบกินแล้วสดชื่นเหมาะกับชาเขียวมากกว่าค่ะ อีกอย่างก็คือต้นทุนสูงกว่าราคาแพงกว่าด้วยนะคะ ก็เลยแนะนำให้ใช้กับชาเขียวอย่างเดียวพอ <laughs> ส่วนชานะคะ วันนี้ลี่ก็จะใช้ชาของลี่เองค่ะ ก็จะเป็นชาแดงนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นชาเขียวค่ะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีเนี่ยก็สามารถใช้ชาที่ตัวเองมีได้เลยนะคะ หรือว่าจะใช้ชาตามือก็ได้ อัตราส่วนอื่นเนี่ยอาจจะเท่ากัน แต่ว่าชาเนี่ยอาจจะไปปรับเพิ่มรสนิดหน่อยก็ได้นะคะ เพื่อให้มันเหมาะสมกับความเข้มฝาดหอมของชาที่ร้านแต่ละคนนะคะ ถุงกรองย้ำทุกครั้งเลยนะคะ ว่าจะต้องลวกก่อนใช้งานเสมออันนี้ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปมันจะได้ไม่ยาวไป เราจะใช้2ถุงนะคะ แยกกันระหว่างชาแดงกับชาเขียว ไม่งั้นสีกับกลิ่นมันจะปนกัน ไปดูส่วนผสมแนะนำเลยดีกว่าค่ะ มีอยู่แค่4อย่างนะคะ ต่อ1เมนูนั่นก็คือ ชาแดงค่ะ ชาเขียวนะคะ นมถั่วเหลืองค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้ที่เราถูกใจหรือจะใช้แบบลี่ก็ได้นะคะ น้ำเชื่อมค่ะ แล้วก็น้ำร้อนเอาไว้สกัดน้ำชานะคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมส่วนผสมมีแค่นี้เอง ไปทำเลยดีกว่าค่ะ
มาเริ่มกันที่การตักชาแดงนะคะ เราจะตักขึ้นมา 1 ช้อนโต๊ะพูนนิดนึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชาใครที่ไม่ได้ฝาดมากจะตักเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะเทน้ำร้อนค่ะลงไปที่ 100 ml นะคะ เทสลับไปมาจะ 4-5 รอบค่ะ ยกสูงได้ก็จะดีนะคะ ชาจะได้หอมๆ เสร็จแล้วก็พักชาไว้จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเตรียมนมถั่วเหลือง 100 ml ค่ะ ชาเย็นเราจะใช้กล่องสีนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำเชื่อม 15 ml ค่ะ สูตรหวานปกตินะคะ ในส่วนของระดับความหวานเดี๋ยวลี่จะไปอธิบายตอนที่ชิมชาให้ฟังนะคะ ว่าปรับยังไง กวาดน้ำเชื่อมออกมาให้หมดถ้วยด้วยนะจ๊ะ เราก็คนน้ำเชื่อมกับนมถั่วเหลืองให้เข้ากันก่อนค่ะ ทีนี้เราก็จะมาบีบสกัดน้ำชาแดงกันนะคะ ให้ได้อยู่ที่ปริมาณ 75 ml ค่ะ แต่ทีนี้อาจจะได้เยอะหรือว่าน้อยกว่านี้ขึ้นอยู่กับแรงบีบของแต่ละคนแล้วก็ชนิดชาที่เพื่อนๆใช้ด้วยค่ะ ตักน้ำแข็งนะคะ ให้เต็มแก้ว 18 ออนซ์ค่ะ แต่ว่าไม่ต้องพูนมากนะคะ ตักให้เสมอพอดีแก้วแล้วก็อัดแน่นๆค่ะ น้ำจะได้แยกชั้นสวยงาม แล้วก็เทน้ำชาแดงราดลงไปด้านบนนะคะ ใครจะใช้เทคนิคการหมุนแก้วหรือว่าจะเทผ่านช้อนก็ได้แล้วแต่ความถนัดค่ะ แล้วเราก็จะเติมน้ำแข็งลงไปด้านบนอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ
นี่ค่ะ แยกชั้นสวยงามน่ากินมากๆ กินเลยจ้า ปิดฝาให้เรียบร้อยคนนะคะ คนด้วย ก็จะได้รสชาติแบบชานมถั่วเหลือง <laughs> คือกินไปอ่ะได้กลิ่นนมถั่วเหลืองเลยนะคะว่าได้กลิ่นชาไหมก็ได้กลิ่นชานะ แต่ว่ากลิ่นนมถั่วเหลืองเนี่ยก็ตีคู่กันมาเลยค่ะ คือสูสีมากได้กลิ่นเนี่ยทั้งสองอย่างพอๆกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นหวานปกติลิก็จะใส่ 15 ml น้ำเชื่อม หวานน้อยก็จะใส่ 10 ml แต่ถ้าใครสั่งหวานมากลิก็จะใส่ 20 ml หรือว่ามากกว่านั้นตามที่เขาสั่งไปเลยนะคะเราจะไม่ใส่น้ำเชื่อมเยอะเท่ากับสูตรพวกที่ใช้นมสดนะคะ เนื่องจากว่าในตัวของนมถั่วเหลืองอ่ะมันมีน้ำตาลอยู่แล้วนะ มันมีความหวานมาอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาเขียนว่าเขาใส่น้ำตาลไปแล้ว 5% เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปยึดติดเอาแบบว่าชาเย็นลาเต้แบบที่ชงสูตรนมสดธรรมดาใช่ไหมคะ มันจะหวานจนเกินไปนะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้มันมีความหวานอยู่แล้วในนมถั่วเหลือง รู้สึกเหมือนกินนมถั่วเหลืองรสชาเย็นนะคะ ไม่ใช่ชาเย็นรสนมถั่วเหลืองนะคะ ไปต่อกันที่สูตรชาเขียวค่ะ
ในส่วนของชาเขียวตักชาเขียวขึ้นมา 1 ช้อนโต๊ะพูนๆได้เลยค่ะ เนื่องจากว่าชาเขียวเนี่ยไม่ได้มีความฝาดมากเหมือนกับชาแดงนะคะ เราตักพูนได้ เทน้ำร้อนไปที่ 100 ml เท่ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเทสลับกันไปมา 4-5 รอบเหมือนเดิม ใครจะใช้เทคนิคการยกสูงก็ได้นะ ชาจะได้หอมๆค่ะ พักชาเขียวไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเทนมถั่วเหลืองค่ะ โดยเราจะใช้ดีน่ากาบ้าสีเขียวนะคะ อร่อยค่ะ 100 ml ค่ะ ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ เราใส่ที่ 15 ml เท่ากันค่ะ คนน้ำเชื่อมให้ละลายเข้ากันกับนมถั่วเหลืองก่อนนะคะ บีบสกัดน้ำชาเขียวค่ะ จะได้ปริมาณ 75 ml หรือมากน้อยกว่านี้นะคะ แล้วแต่แรงบีบแล้วก็ชนิดของชาเหมือนเดิมค่ะ ส่วนใบชาใช้ครั้งเดียวทิ้งเลยจ้า ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้ว 18 ออนซ์พอดีแก้วไม่ต้องพูนนะคะ อัดน้ำแข็งให้แน่นๆค่ะ จะได้แยกชั้นสวย ค่อยๆเทน้ำชาเขียวลงไปที่ด้านบนนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว แยกชั้นสวยน่ากินมากๆเลยค่ะ ปิดฝาก่อนนะ ก็ชิม อย่าลืมคนด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครอ่ะขี้เกียจทำแยกชั้นนะผสมกันไปเลยก็ได้นะ เพราะว่ารสชาติมันก็เหมือนกันอยู่ดี ผสมกันเสร็จแล้วจะเขียวอ่อนแบบนี้นะคะ ลองกินกันดีกว่า ฟินมาก สดชื่นแล้วฟินมากค่ะ รู้สึกว่าถ้าให้คะแนนเนี่ยชอบแก้วนี้มากกว่านะ <laughs> ด้วยความที่เป็นนมจมูกข้าวญี่ปุ่นแบบนี้ค่ะ พอเวลามันไปผสมกับตัวรสชา มันไม่ค่อยกลบกลิ่นชาค่ะ มันกลิ่นจะบางเบากว่าตัวนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ราคาต่อกล่องมันก็แพงกว่าด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ต้องลองเอาต้นทุนที่ลี่คิดให้ท้ายคลิปไปตั้งกับราคาที่ร้านว่ามันคุ้มไหมนะคะ แล้วก็ค่อยขายนะคะ สดชื่นมากเลย เวลาพูดเนี่ยนะคะ จะรู้สึกว่าได้กลิ่น จมูกข้าวญี่ปุ่นผสมชาเขียวนะคะ <laughs> ออกมาจากลำคอ ถือเป็นสูตรเจที่รสชาติดีมากๆเลยนะคะสำหรับนมถั่วเหลืองใครจะเปลี่ยนไปใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ จะไปใช้แลคตาซอยหรือจะไปใช้อะไรก็ได้นะคะ ที่ตัวเองสะดวกซื้อค่ะ แต่ว่าก็อยากจะให้ดูนิดนึงว่ามันเป็นเจจริงๆนะคะ หรือใครจะเปลี่ยนไปใช้นมข้าวโพดก็ได้นะ อร่อยค่ะ เคยลองอยู่แต่ทีเนี้ยต้นทุนมันจะสูงกว่า เนื่องจากว่านมข้าวโพดขวดละ20 บาท แต่อันเนี้ยกล่องละ10 บาทนะคะ มันก็จะแตกต่างกัน แต่อย่างหนึ่งเลยนะที่ลี่ไม่แนะนำคือเปลี่ยนไปใช้งาดำ เพราะว่าจะบอกว่ากลิ่นงาดำมันแรงมากนะคะ คือด้วยความที่เวลากินนมถั่วเหลืองปกติลี่จะชอบกินรสงาดำ แต่พอลองมาชงกับชาแล้วอะไม่ได้เลยเธอ มันไปกลบกลิ่นชาของเราหมดเลยนะคะ กลิ่นงาดำคือแบบว่า the best พุ่งขึ้นมาเลยอย่างนี้นะคะ ก็เลยไม่แนะนำค่ะการขายนะเมนูเจเป็นที่ถกเถียงกันมาทุกปีว่าจะต้องแยกไหม ทำไมร้านเธอไม่แยกอุปกรณ์ร้านฉันแยก เอาอย่างนี้ลี่จะตอบทีเดียวมัดรวมกันไปเลยนะคะ <laughs> ก็คือว่าถ้าเกิดร้านคุณอยู่ในโซนที่คนกินเจเข้าเป็นหลัก เอาแวะเวียนเข้ามาอยู่ทั้งวันอยู่แล้ว ร้านตั้งอยู่ใกล้กับร้านอาหารเจ อย่างนั้นแนะนำว่าแยกอุปกรณ์ไปเลยคนละชุดนะคะ เพราะว่าเจก็จะมีทั้งเคร่งแล้วก็ไม่ได้เคร่งมากใช่ไหม แต่ถ้าร้านคุณขายเจเสริม คือไม่ได้เน้นลูกค้ากลุ่มหลักเป็นเจ ก็อาจจะมีกินบ้างตามเทศกาลเหมือนลี่เนี่ย กินบ้างนะคะลี่ก็จะใช้วิธีบอกลูกค้าทุกครั้งว่าเราไม่ได้แยกอุปกรณ์เจออกมาแต่ว่าเราอะล้างอุปกรณ์ทุกครั้งหลังจากที่ชงเสร็จลูกค้าโอเคไหมซึ่งส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยโอเคหมดเลยยังไม่เคยเจอแบบมาด่านะคะว่าทำไมเธอไม่แยกเธอต้องแยกฉันไม่กินยังไม่เคยเจอขนาดนั้นนะคะก็คือเจอแต่แบบคนน่ารักแล้วก็โอเคได้แค่นั้นก็คือได้แล้วนะแต่ลี่อยากจะเน้นให้ทุกคนแจ้งเขาทุกครั้งเพราะเดี๋ยวมาเกิดการเข้าใจผิดทีหลังขึ้นมานะคะก็จะกลายเป็นประเด็นอีกนะคะเพื่อป้องกันนะคะ save ตัวเองก็แจ้งเขาไปเลยว่าเราไม่ได้แยกอุปกรณ์แต่เราล้างให้เสมอทุกครั้งโอเคเนาะก็จะได้กินเจกันอย่างมีความสุขทั้งเราแล้วก็เขาด้วยจบไปแล้วนะคะสำหรับเมนูเจในวันนี้ค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าก็มาเจอีกค่ะในส่วนของโกโก้นะคะแล้วก็เผือกแล้วก็อีกหลายๆเมนูค่ะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ